โอเคครับก็กราบสวัสดีคนด้วยนะครับผมที่ครับ FST Channel นะก็อยู่กับ LINE เกมเศรษฐีนะครับก็เป็น จี้เครื่องรางมาใหม่ครับเป็นซูเปอร์นะครับก็ มาสี่จี้เลยนะครับว่า มันมีอะไรนะเราไปดูกันดีกว่านะครับ เป็นจี้เครื่องรางนะครับ ที่มาสี่ชิ้นเลยนะครับ อันนี้เป็นอีเวนต์เก่านะครับการตัวละครที่ใครยังอยากหาอยู่ก็ จัดไปครับตัวนี้ครับผมได้มาแล้วแต่ผมยัง ขาดไอตัวตำนานอยู่ผมก็จะซื้อเติมซื้อ ตำนานมา แต่ไม่รู้ว่ายับมณีผมจะซื้อหรือเปล่ายับมณี มัน700กว่าบาท ก็กิจกรรมอะไรนี้มากมายเยอะแยะมากมายมานี่โห เต็มไปหมดเลยนะครับ อีเวนต์ นี้เราเอ็นออกอีเวนต์เศษนะครับตามเวลาที่กำหนดทุกวันนะครับ วันที่16ถึงวันที่18นะครับเวลา2ทุ่มถึง4ทุ่มนะครับ แล้วก็วันเดียวเท่านั้นอีเวนต์ อีเวส อ๋อเมื่อได้รับจี้เครื่องรางซูเปอร์ใหม่จะได้รับแสงแห่งกี ที่สุดแกร่ง ก็วันนี้นี่หว่า อ่ะเราไม่ต้อง เหมือนเดิมอ่ะ ยังเหมือนเดิม อาจจะไปดูจี้เครื่องรางนะครับซูเปอร์ครับสุดแกร่งมา4ชิ้นนะครับแล้วก็ ทีนี้เป็นอีเวนต์กลับมาอีกรอบนึงครับรวมนะครับจี้เครื่องรางซูเปอร์นะครับ ที่ใครยัง อยากได้ตามหานะครับก็หาได้เลยนะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นชี้เครื่องรางมาใหม่นะครับ4ชิ้นเลย ชิ้นแรกก็นี่เลยนะครับดูกันว่า เป็นราชาที่ถูก นเทเลสทุยไม่ใช่นะครับ เนเทศบริการนะครับ ก็ เมื่อฝ่ายตรงข้ามย้ายไปทันที2ครั้งนะครับขึ้นไปใน1 turn โอกาส 66% ส่งไปเกาะล้างนะครับจำกัด2ครั้งครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามโจมตีนะครับ แล้วทาสีหรือทำลายนะครับโอกาส 70% ป้องกันนะครับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามเกิดคำเตือนวิกตอรี่โอกาส 90% นะครับกักขังฝ่ายตรงข้าม1ครั้งนะครับ นาริเทศ แล้วก็ปืนหมัดหุ่นไลกานะครับ โอกาส 46% นะครับป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายที่ใช้กับฉันนะครับแล้วเมื่อทอยต่อผ่านฝ่ายตรงข้ามโอกาส 75% ผัดไปยังพื้นที่ของฉันแบบสุ่มนะครับข้อยกเว้นการแสดงผลนะครับ แล้วเมื่อทอยต่อผ่านฝ่ายตรงข้ามโอกาส 70% เปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามให้เป็นหุ่นไลกานะครับ แล้วก็ไอ้ที่ยังแบบธรรมดาอยู่นะครับ ยังไม่เป็นซูเปอร์นะครับ โอเค ก็ effect item ก็คือเมื่อตก landmark ของเรานะครับ หรือก่อสร้างโอกาส 51% ติดตั้งด่วนตรวจในพื้นที่ที่เลือก แล้วเมื่อทอยลูกเต๋าได้ double 3 ครั้งหนึ่งใน turn ใน1 turn นะครับ โอกาส 90% ย้ายไปยังพื้นที่ต้องการและโอกาส 70% ป้องกันกักขังของฝ่ายตรงข้าม ต่อไปก็เป็นซูเปอร์นะครับ แพ็คพิทักษ์ดอกไม้สีรุ้งนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ skill ก็เหมือนกันนะครับ ก็ต่างกันที่เปอร์เซ็นต์นะครับ นี่มัน 56 ใช่ไหม 95 กับ 45 นี่ 40 90 51 ก็เพิ่มมาทีละ 5% นะครับ โอเค นี่ก็เป็นจี้เครื่องรางที่กลับมาอีกครั้งนะครับ เป็นพิเศษนะครับ เป็นซูเปอร์นะครับ นี่ก็อีเวนต์อะไรนะ10 ปีให้สำเร็จและรับรางวัลมากมาย เปิดร้านค้าโบนัสครบรอบ10 ปี อ๋อ นี่เราซื้อ จากอีเวนต์แลกเปลี่ยน ครบรอบ10 ปีจะได้ นี่มานะครับ โคมฉลองครบรอบ10 ปีเป็นจี้เครื่องรางฟรีนะครับ อ๋อให้เราให้ login หรือเปล่า มันเป็น login หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ อ๋อให้หานี่ อย่างละ1ชิ้นนะครับ โอเค อย่ามัวเสียเวลา ตอนนี้ผมก็ สุ่มไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ จาก12,000 12,000ก็เพชรก็รวมกับนี่อีกมีหินเพชรอีกก็ประมาณ 2,500 ก็ตีไปประมาณ 14,000 บาท นะครับ ประมาณ 14,000 เพชรนะครับ ไม่ถึง14,000 มันก็ประมาณสัก 8,000 กับตีราวก็10,000อะครับ เอาลองไปดูที่ร้านค้าเลยว่ามีอะไรน่าสนใจ นี่เป็นแพ็กการเหมือนเดิมนะครับ อ๋อ นี่ไง ร้านค้าโบนัสครบรอบ10 ปีทำให้เราซื้อ อันนี้น่าสนใจนะครับ ได้เพชรอีก100เพชรรับทุกวันนะครับ เมื่อล็อกอินนะครับ 3 วัน แล้วก็ 2,000 หินเพชร แล้วก็ ลูกบาศก์ สุ่มตัวแปรที่แม่นยำนะครับ นี่เราซื้อ 35 บาท เดี๋ยวแค่เหมารวมแล้วกัน อันนี้ก็เป็นร้านค้าเหมือนเดิมนะครับ นี่เป็นลูกอมดาวนะครับ ใครที่อยาก สะสมแพ็กการ์ดก็เกตเกอร์นะครับ มาก็มาแล้วนะครับ ราคาที่9 65 บาทดิ ประมาณ 65 บาท เฮ้ย 69คือเป็นราคานะครับ ที่เครื่องรางนะครับ ของอีเวนต์นี้นะครับ มีให้เราเติมซื้อเลย ไม่เป็นเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง โอเค อย่ามาเสียเวลานะ เราไปรับกัน ตัวซูเปอร์นะครับ ผมก็ส่งไปแล้วแหละ โอเค เดี๋ยวเรารับของขวัญนะครับ25รับแม่งเลย 500 เพชรนั่นว่าอะไรไง อีก1วัน ได้เดี๋ยวได้นี้ โอ้มาเขียนได้ โอเค คงจะไม่มีแล้ว เราไปรับดีกว่านะครับ นี่เลย ต้องการอย่างละ2ใบนะครับ ให้เทค10เซตเตอร์ A บวก2อัน แล้วก็ ชิ้นส่วนปีก2อันนะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนแจ็ค A 2อันนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้รบทุย ได้ครบแล้วครับ โอ้โห ได้ครบแล้ว ไม่กัดทางฟ้านี่วะ ยังไงอะ ใช่วะ เดี๋ยวลองเฟซก่อนมัน ดูสิ เมื่อก่อสร้างแลนด์มาร์คของฉันมีโอกาส 75% ที่จะส่งเก็บเข้าทางโอเค ยังดีอยู่ โอเคครับก็ได้มาที่เรียบร้อยนะครับนี่เลย เดี๋ยวผมไปติดตั้งกับ มันวอลนะครับ นี่ที่แนะนำ เรียบร้อย ก็ ประมาณนี้นะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ใครที่ชอบดูแล้ว ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของใครนะครับโอเค เดี๋ยวเจอกัน EP หน้าคลิปหน้านะครับตอนนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ ผม อัดคลิปมาสายไงโอ้โหดึกอะ ตี 1:13 นาที โอเค ก็เจอกันนะครับ EP หน้า ก็ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ